นิยายเรื่อง Rainbow ปลายสายรุ้ง นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น นิยายเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป Chapter ten The First Trip นายเพิ่งจะส่งกระเป๋าเป้ใบน้อยของตัวเองไปนอนท้ายรถได้สำเร็จ ตอนที่ก้าวชะโงกตัวมาจากหลังคารถ
นี่คุณ ผมขอเชือกหน่อยสิ
นิ้วยาวนั้นชี้ไปยังกองเชือกที่นอนขดม้วนอยู่ไม่ห่างจากรถที่พื้นด้านล่าง นายพยักหน้าเข้าใจก่อนจะโยนม้วนเชือกนั้นขึ้นไปสุดแรง คนตัวเล็กถอยออกมามองรถ เอส ยู วี ขนาดเล็กอย่างตื่นเต้นระคนพึงพอใจ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายคล้อยแล้ว และพวกเขากำลังเตรียมตัวที่จะขึ้นไปตั้งแคมป์กันอยู่บนเขื่อนที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ หลังจากเช็คสภาพอากาศกันอยู่สักพัก พวกเขาก็มั่นใจได้แล้วว่า หลังจากนี้จะไม่มีฝนตกไปอีกหลายอาทิตย์ รวมทั้งได้รับคำยืนยันจากเจ้าหน้าที่ที่ก้าวโทรไปสอบถามมาแล้วว่า พวกเขาสามารถขึ้นไปพักแรมได้ตามปกติ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ จุดกางเต็นท์ปิดให้บริการในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพราะฝนตกหนัก เพราะแบบนั้นทั้งนายและก้าวถึงได้ออกมาเตรียมของกันอยู่ที่ลานจอดรถของรีสอร์ทนี่แหละ คนตัวเล็กพอจะรู้มาบ้างหลังจากนั่งคุยกันได้สักพักว่าก้าวไม่ได้ตั้งใจจะมาพักที่นี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่เป็นเพราะพายุเข้าในวันที่เขาถึงพอดี เขื่อนก็เลยปิดในช่วงเวลานั้น ก้าวจึงต้องหาที่พักแถวนี้รอไปก่อนจนกว่าทุกอย่างจะกลับมาปกติ และเพราะแบบนั้นเลยทำให้ก้าวได้บังเอิญเจอกับนายที่ลอยมาเกยที่ริมน้ำตรงรีสอร์ทพอดี คิดๆไปแล้วก็อดจะแปลกใจไม่ได้เหมือนกัน มันเป็นเรื่องบังเอิญที่ทำให้นายรู้สึกประหลาดใจอย่างบอกไม่ถูก ถ้าแค่วันนั้นนายลอยไปไกลอีกหน่อย หรือก้าวตัดสินใจที่จะไปพักที่อื่น พวกเขาคงไม่ได้มายืนเก็บของเตรียมตัวไปนอนค้างคืนริมเขื่อนแบบนี้ ชีวิตคนเรานี่มีแต่อะไรที่คาดไม่ถึงเต็มไปหมดเลยแฮะ
นี่คุณหลบหน่อยสิ
เสียงก้าวที่ดังขึ้นเหนือหัวขึ้นไปทำให้นายได้สติหลังจากทอดใจไปกับความคิดของตัวเองสักพัก ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เขามายืนพิงบันไดเหล็กที่ใช้สำหรับไต่ขึ้นไปบนหลังคารถ พอก้าวจะลงมาก็เลยลงไม่ได้ นายขยับตัวออกห่าง และมองดูคนตัวสูงค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาตามบันได ก่อนจะลงมาหยุดยืนบนพื้นในที่สุด ก้าวยังคงตรวจเช็คความเรียบร้อยของเชือกและอุปกรณ์อะไรต่ออีกนิดหน่อย ก่อนจะหันมาทางนาย นายเริ่มทำตัวไม่ถูกเมื่อถูกมองโดยไม่พูดอะไรอยู่อย่างนั้น มือข้างหนึ่งยกขึ้นมาเกาแก้มแก้เก้อก่อนจะเอ่ยปากถามในที่สุด
มองผมทำไมเนี่ย
ก้าวเลิกคิ้วก่อนจะเดินอ้อมไปด้านข้างตัวรถ แขนยาวนั้นยื่นเข้าไปด้านในผ่านกระจกที่ลดลงครึ่งหนึ่ง และเพียงไม่นานก็คว้าของสองสิ่งติดมือมาด้วย มันคือหมวกปีกแคบสีเข้ม และผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่ที่ยังไม่ถูกใช้ผืนหนึ่ง ก้าวยื่นมันมาตรงหน้านายพร้อมกับเอ่ยปาก
นี่ เอาไปใส่สิ คุณเดินเปิดหน้าแบบนั้น เดี๋ยวก็โดนคนจำได้เอาหรอก
นายรับมันมาก่อนจะเอ่ยปากขอบคุณพร้อมกับรอยยิ้มบาง ก้าวพยักหน้าให้ก่อนจะโบกมือให้คนตัวเล็กขึ้นรถได้แล้ว พวกเขายังต้องแวะไปซื้อของสำหรับมื้อเย็นที่จะแบกขึ้นไปทำบนเขื่อนอีก ถ้าสายกว่านี้กว่าจะได้ลงมือทำอาหารจนเสร็จ กว่าจะได้ทาน ถึงตอนนั้นพระอาทิตย์คงลับขอบฟ้าไปแล้ว
มีอะไรที่คุณอยากกินเป็นพิเศษไหม
ก้าวถามระหว่างที่เริ่มบังคับรถออกจากรีสอร์ทไปอย่างเชื่องช้า เสียงล้อรถบดก้อนกรวดก้อนเล็กดังขึ้นไกลๆอยู่ข้างใต้
แล้วปกติคุณกินอะไรเหรอ
อืม ก็ถ้าไม่อยากยุ่งยากนะ ก็กินพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไม่ก็พวกโจ๊กครับ แต่ถ้าขยันหน่อยก็ไปซื้อพวกเนื้อ หรือไม่ก็พวกอาหารทะเลขึ้นไปก่อไฟย่างกินกันเองนะ แต่หลังๆมานี้ผมก็เริ่มขี้เกียจแล้วเหมือนกัน ก็เลยมีเตาปิกนิกติดไว้ที่รถด้วย
อ๋อ แล้วคุณคิดว่าคุณทำสเต็กได้ไหม
ก้าวเหลือบมองคนข้างตัวที่เพิ่งจะถามคำถามแปลกๆออกมา สเต็กกับการตั้งแคมป์ริมเขื่อนเนี่ยนะ ไม่พิลึกไปหน่อยหรือไง
เอ่อ งงั้นอาหารทะเลแบบที่คุณว่าก็ได้
เสียงอ้อมแอมที่ดังขึ้นข้างตัวนั้นทำให้ชายหนุ่มอดจะขำออกมาไม่ได้ ระหว่างที่อยู่ที่นี่ นายมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องปรับตัวจริงๆ และแล้วพวกเขาก็มาถึงจุดตั้งแคมป์ก่อนพระอาทิตย์ตกพอดี นายกำลังเตรียมกล้องให้พร้อมสำหรับการถ่ายวิดีโอตามที่ก้าวบอกเอาไว้ ก่อนที่เจ้าตัวจะเดินหายไปทางด้านหนึ่งของเขื่อนพร้อมกับกล้องตัวเล็กในมืออีกตัว เพื่อเก็บภาพบรรยากาศรอบๆ มือเล็กกระชับหมวกและผ้าปิดหน้าให้เข้าที่ เมื่อมีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่เดินผ่านด้านหลังพวกเขาไป ถึงจะไม่รู้ว่าคนพวกนั้นจะรู้จักหรือจำนายได้ไหม แต่พวกเขาคิดว่าเขาไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่นัก จะว่าไปแล้วนายไม่ได้สนใจเลยว่าหลังจากที่ตำรวจมาเจอรถของเขาแล้ว เรื่องทั้งหมดจะเป็นยังไงต่อ แน่นอนว่านายไม่มีสมาร์ทโฟนไว้ใช้งานแล้ว เพราะเครื่องเก่าของเขาถูกโยนทิ้งไว้บนรถก่อนที่นายจะกระโดดสะพานลงมา ก้าวเสนอให้นายซื้อโทรศัพท์ราคาถูกๆ เอาไว้ติดตัวสักเครื่อง เพื่ออยากจะติดต่อใครขึ้นมา แต่นายคิดว่าเขายังไม่อยากคุยกับใครสักเท่าไหร่ อย่างน้อยก็ในตอนนี้ เสียงฝีเท้าที่เคลื่อนเข้ามาใกล้ เรียกให้คนตัวเล็กได้เงยหน้ามอง ตากลมมองดูก้าวกำลังกึ่งวิ่งกึ่งเดินตัดสนามหญ้ามาทางนี้ ไม่นานนัก ขายาวๆคู่นั้นก็พาเขาเข้ามาใกล้นายได้ในที่สุด
คุณจัดการกล้องเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม คุณลองดูสิ
ก้าวก้มๆเงยๆกับกล้องสักพัก ก่อนจะหมุนตัวราวกับจะหามุมที่เหมาะสำหรับการถ่ายงาน ไม่นานนักก็หยุดลงเมื่อได้จุดที่พอใจแล้ว มันเป็นพื้นที่โล่งๆใกล้ๆกับรถของพวกเขา ด้านหลังเป็นภูเขาลูกใหญ่ที่เรียงตัวกันเป็นแถวยาว และผิวน้ำในเขื่อนที่กำลังสะท้อนแสงอาทิตย์ยามเย็น ก้าวกวักมือเรียกนายให้เข้ามาใกล้ก่อนจะเอ่ยปากบอก
โอเค คุณคอยดูให้ผมนะ ถ้ากด record แล้วก็บอกผมด้วย แล้วถ้าผมพูดเสร็จผมจะให้สัญญาณ จากนั้นคุณก็ค่อยกดหยุดบันทึกภาพ ถ้าเกิดมันย้อนแสงหรือผมยืนตกมุมเกินไปก็บอกผมด้วยแล้วกัน
ก้าวร่ายออกมายาวเหยียดพร้อมกับที่ชี้ปุ่มเล็กๆบนกล้องไปด้วย คนตัวเล็กพยักหน้าหงึกงัก ก่อนจะมองดูก้าวเดินไปยืนอีกฝั่งหนึ่งของกล้อง นายให้สัญญาณมือว่าเขากำลังจะกดบันทึกแล้ว และไม่นานหลังจากนั้น คนตัวสูงก็เริ่มยิ้มให้กล้องก่อนจะพูดอะไรเจื้อยแจ้วไปเรื่อยๆคนเดียว
โอเค ทุกคนครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่จุดกางเต็นท์ริมเขื่อนที่แก่งกระจานกันนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะสี่โมงกว่า แต่แดดเริ่มจะอ่อนแล้ว บางคนก็เริ่มไปกางเต็นท์กันแล้ว จากตรงนี้เนี่ยถ้ามองไปด้านหลังทุกคนก็จะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆมีแม่น้ำโอ้โหสวยมากๆส่องประกายตามแสงแดดระยิบระยับเลยครับ
นายยืนพยักหน้าไปด้วย ระหว่างที่ก้าวกำลังเล่าถึงบรรยากาศรอบตัวของพวกเขาอย่างเป็นธรรมชาติ
แถมอากาศที่นี่เนี่ยก็เย็นสบาย
ตากลมละสายตาจากจอภาพเล็กๆตรงหน้า
เหมาะกับการมานั่ง
ก่อนจะจับจ้องไปยังคนตัวสูงที่ยืนพูดอยู่คนเดียวห่างออกไปไม่กี่เมตร อดจะชื่นชมในใจไปด้วยไม่ได้ กับท่าทางที่ดูมืออาชีพและเป็นธรรมชาติในเวลาเดียวกันของคนตรงหน้า
เอาละครับ หลังจากที่ผมพาทุกคนเนี่ยไปชื่นชมกับธรรมชาติอันสวยงามของแก่งกระจานกันแล้ว หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มกางเต็นท์กันแล้ว แล้วเรามาทานมื้อเย็นกันนะครับ
สัญญาณจากฝ่ามือที่โบกไปมาในอากาศ คือการบอกว่าให้หยุดบันทึกภาพได้แล้ว นายพยักหน้ารัวเร็วก่อนจะกดหยุดตามที่อีกคนบอก ก้าวเดินเข้ามาใกล้ ก่อนจะเริ่มตรวจเช็ควิดีโอที่บันทึกเอาไว้ก่อนหน้านี้ ร่องรอยความพึงพอใจฉายชัดบนใบหน้าคมนั้น ก่อนที่เจ้าตัวจะหันมาเอ่ยปากชมนายที่ยืนอยู่ข้างๆ
อืม ก็ไม่เลวเหมือนกันนี่
เห็นไหมล่ะ ผมบอกแล้วว่าผมช่วยได้
ก้าวหัวเราะหึก่อนจะไล่คนตัวเล็กไปหยิบเตาปิกนิกและเสื่อมาจากในรถ ตาคมเหลือบมองกล้องที่วางอยู่ตรงหน้าอีกครั้ง ก่อนจะคว้ามันไปถ่ายบรรยากาศรอบๆ เขาตั้งค่ากล้องเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ที่รีสอร์ท ไหนจะมุมและแสงก็ยังคิดเอาไว้เรียบร้อย นายมีหน้าที่แค่ช่วยดูโฟกัสกล้องกับตำแหน่งการยืนของเขาเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้น ก้าวก็คิดว่าคนตัวเล็กก็ควรได้รับคำชมอยู่ดี เขาเชื่อว่าคำชมเล็กๆน้อยๆ สามารถจะช่วยให้ใครบางคนรู้สึกอยากมีชีวิตต่อไปได้ นายโผล่กลับมาอีกครั้งพร้อมกับเสื่อพับหลายตอนที่หนีบไว้ข้างตัวและเตาปิกนิกอันเล็ก เสียงกุกกักด้านหลังบอกเขาว่าอีกฝ่ายคงกำลังจัดเตรียมพื้นที่สำหรับมื้อเย็น ชายหนุ่มใช้เวลาในการเก็บบรรยากาศอีกไม่นานนักก่อนจะหันกลับมาตั้งกล้องใกล้กับเสื่อผืนเล็กขณะที่นายหายไปที่รถอีกครั้งก่อนจะกลับมาพร้อมกล่องอุณหภูมิในมือ ก้าวทรุดตัวนั่งลงที่ด้านหนึ่งของเสื่อตรงข้ามกับกล้องก่อนจะชี้ไปยังที่นั่งของอีกฝั่งพร้อมกับเอ่ยปาก
นี่ คุณนั่งตรงนี้นะ
นายเลิกคิ้วก่อนจะยื่นกล่องโฟมส่งให้ก้าว
นั่งตรงนี้จะได้ไม่ติดเข้ามาในเฟรม
อ๋อ
คนตัวเล็กลากเสียงยาวก่อนจะพยักหน้างึกงักเข้าใจ ไฟสีแดงที่กระพริบอยู่เป็นระยะคือสัญญาณว่ามันกำลังบันทึกภาพของพวกเขาอยู่ตลอดเวลาและนั่นทำให้นายยิ่งระวังตัวมากขึ้นที่จะไม่โผล่เข้าไปในกล้องของก้าวไม่ว่าจะท่อนแขนหรือเพียงแค่ปลายนิ้วก็ตาม ท้องฟ้าในตอนนี้ฉาบไปด้วยสีน้ำเงินเข้มจนเกือบจะมืดแล้ว ความมืดและอากาศเย็นโอบล้อมตัวพวกเขาอย่างรวดเร็วถ้าว่าถึงอย่างนั้นนายก็ยังไม่วางใจที่จะถอดผ้าคลุมที่ใช้คลุมหน้าและหมวกออกในตอนนี้เท่าไหร่นัก เสาไฟต้นสูงที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลนั้นส่องแสงสว่างมากเสียจนอดระแวงไม่ได้ ก้าวเหลือบมองคนที่ก้มหน้างุดอยู่กับตะแกรงบนเตาเล็กๆที่กำลังร้อนได้ที่ก่อนจะยิ้มออกมาลำพังไม่นานก็เอ่ยปากแซวให้อีกคนค้อนควับ
นี่ พยายามจะย่างตัวเองอยู่หรือไง ทำแบบนั้นเดี๋ยวก็กลับไปอ่านข่าวไม่ได้หรอก
ผมไม่ได้ทำแบบนั้นซะหน่อย แค่กลัวคนเห็นต่างหาก
ก้าวยิ้มขำก่อนจะเริ่มพลิกหมึกและกุ้งที่สุกไปแล้วด้านหนึ่งไปมา
อืม ที่ตรงนี้ไม่ค่อยจะมีคน ผมดูให้แล้ว ใส่แค่หมวกก็พอ
ตากลมเหลือบมองคนตัวโตก่อนจะมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังตอนนั้นเองที่นายเพิ่งจะสังเกตเห็นว่าที่ที่พวกเขาอยู่นั้นห่างไกลจากคนอื่นๆพอสมควรจุดกางเต็นท์ที่คนส่วนใหญ่อยู่กันนั้นห่างออกไปราวๆสิบกว่าเมตรได้ แม้แต่กลุ่มที่ใกล้ที่สุดก็ได้ยินเพียงเสียงพูดคุยที่จับใจความไม่ได้เท่านั้นหลังจากมองไปรอบๆจนพอใจแล้วสุดท้ายนายจึงดึงผ้าลงมาไว้ที่ใต้คาง ก้าวยิ้มให้กับท่าทางนั้นก่อนจะหันไปพูดกับกล้องเรื่องอาหารที่พวกเขากำลังทำกันอยู่
นี่ดูสิครับทุกคน วันนี้มื้อเย็นของเราเป็นกุ้งกับหมึกที่ซื้อมาจากตลาดสดนะครับ ก็คือผมไปซื้อก่อนที่จะขึ้นมาที่นี่ แถมมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดด้วย แต่ผมยังไม่ได้ลองเลย จริงๆแล้วผมก็ซื้อพวกบะหมี่ข้าวเหนียว แล้วก็ขนมอะไรอีกนิดหน่อย แต่ตอนนี้หมึกมันยังไม่สุกเลย น่าจะอีกสักพักเลยครับ
พูดจบก็พยักหน้ากับกล้องก่อนจะหันมาสนใจอาหารตรงหน้าอีกครั้ง นายมองดูก้าวสักพัก ก่อนจะค่อยๆถามคำถามบางอย่างออกมาด้วยเสียงแผ่วเบาที่ฟังดูระแวดระวังเป็นพิเศษ
คุณ กล้องมันยังทำงานอยู่เหรอ
อืม
ชายหนุ่มพยักหน้าขณะที่อีกคนเริ่มเลิกลัก
แบบนี้เสียงผมก็เข้าไปในกล้องด้วยนะสิ
ใช่
ก้าวยักไหล่ตอบด้วยเสียงสบายๆ ท่าทางร้อนรนของนายทำให้ก้าวอดจะขำออกมาไม่ได้ก่อนที่จะเฉลยออกมาในที่สุด
ไม่เป็นไร ระหว่างที่เราทำอาหารกันเนี่ย ตอนเอาคลิปไปตัดต่อก็ค่อยตัดเสียงออกแล้วก็เร่งความเร็วเอาก็ได้ คุณไม่ต้องกังวลนะ
อ่าโอเคงั้นก็ได้
ก้าวมองดูคนตัวเล็กแค่แวบเดียวก่อนจะหยิบสมาร์ทโฟนออกมาเปิดเพลงคลอสร้างบรรยากาศเบาๆ นายที่นั่งอยู่สักพักก็เริ่มโคลงตัวไปตามจังหวะเพลงก่อนจะร้องงึมงำในลำคอไปด้วย นานๆครั้งจึงจะมีบทสนทนาสั้นๆดังขึ้นบ้างเป็นบางครั้ง ใช้เวลาเพียงไม่นานกุ้งตัวอ้วนก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มและปลาหมึกก็เริ่มส่งกลิ่นหอมชวนให้น้ำลายยืดออกมา ก้าวค่อยๆเทน้ำจิ้มซีฟู้ดสีสวยลงในถ้วยพลาสติกเล็กๆสองถ้วย ก่อนจะยื่นถ้วยหนึ่งให้กับนาย คนตัวเล็กรับมันมาก่อนวางไว้ที่พื้นใกล้ๆตัวและไม่นานหลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มลงมือทานมื้อเย็นไปพร้อมๆกัน หลังจากที่ใช้เวลากับก้าวมาราวๆสิบกว่าชั่วโมงได้สิ่งหนึ่งที่นายค้นพบเกี่ยวกับคนตัวโตที่กำลังขมักเขม้นกับการแกะกุ้งตรงหน้าก็คือการเป็นคนไม่ค่อยพูด ก้าวมักจะตอบและชวนเขาคุยด้วยประโยคที่ไม่ยาวนัก ยกเว้นเวลาโวยวายหรือดุเขาอันนั้นจะยาวกว่าปกติหน่อย แต่ถึงอย่างนั้นมันกลับไม่ได้ฟังดูห้วนหรือไม่เป็นมิตรขนาดนั้น เขาเดาว่าอีกฝ่ายอาจจะแค่พูดไม่ค่อยเก่งละมั้ง หรืออาจจะเพราะรอยยิ้มที่มักจะมีประดับอยู่บนใบหน้าเสมอ และท่าทางใจดีที่เห็นได้อย่างชัดเจนนั้น ก็ได้ทำให้ก้าวดูไม่น่ากลัวเวลาที่อยู่ใกล้ๆเสียงทุ้มที่ดังขึ้นไม่ไกลทำให้นายสะดุ้งเล็กน้อย
นี่
เนอะ
ผมเห็นนะว่าแอบมองผมน่ะ
ก้าวหรี่ตามมองคนตรงหน้าพร้อมกับที่เคาะตะเกียบไม้ในมือไปบนตะแกรงด้วย
เปล่าไม่ได้มองซะหน่อย
นายเถียงข้างๆคูๆก่อนจะแกล้งมองไปรอบตัวด้วยท่าทางไม่เป็นธรรมชาติก็แหมใครจะยอมรับง่ายๆกันว่าแอบจ้องหน้าอยู่ แบบนั้นมันออกจะน่าอายนี่นา ตากลมยังคงกวาดไปรอบๆทำเป็นไม่สนใจเสียงหัวเราะทุ้มต่ำของก้าวก่อนที่จะสะดุดกับอะไรบางอย่างเข้า คนตัวเล็กหันไปมารอบตัวราวกับว่าจะมองหาอะไรสักอย่างมือข้างหนึ่งยกขึ้นขยับปีกหมวกราวกับว่านั่นจะทำให้มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น
คุณคุณ
เสียงนั้นดูตื่นเต้นกว่าปกติ ทั้งมือเล็กที่กวักเรียกอยู่ด้วยทำให้ก้าวละสายตาจากกุ้งในมือขึ้นมามองในที่สุด
อืม
มืดขนาดนี้แล้วแต่เรายังไม่ได้กางเต็นท์เลยอะ
คนตัวสูงโบกมือไปมา
ไม่เป็นไร เต็นท์เราทำแป๊บเดียวไม่ยาก
พูดจบก็ส่งกุ้งตัวอ้วนเข้าปากไปด้วยท่าทางไม่ทุกข์ร้อน ผิดกับนายที่เริ่มหันมองซ้ายมองขวาอีกรอบจนถึงตอนนี้ฟ้าทั้งผืนเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทจนมองเห็นดาวดวงเล็กๆได้อย่างชัดเจน ทว่าตอนนี้แม้แต่โครงเต็นท์ของพวกเขาก็ยังไม่ได้ประกอบมันขึ้นมาเลย นายยังไม่เห็นภาพเลยว่าคำว่าทำง่ายของก้าวมันจะง่ายจริงๆอย่างที่เจ้าตัวพูดหรือเปล่าไม่ใช่ว่าต้องมาส่องไฟฉายกลางเต็นท์กันตอนดึกๆดื่นๆหรอกนะ
เราคงไม่ได้จะนอนในรถกันหรอกใช่ไหม
ก็ไม่เชิง
ตากลมนั้นหรี่ลงอย่างไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่นัก เขาไม่เคยคิดว่าการพูดน้อยหรือพูดสั้นของคนตรงหน้านี้จะเป็นปัญหาหรือทำให้เขาไม่สบอารมณ์มาก่อนเลยจนกระทั่งตอนนี้ ท่าทางฉุนๆของคนตรงหน้าทำให้ก้าวอดจะหลุดยิ้มออกมาไม่ได้เขาพอจะดูออกว่านายคงกังวลเรื่องที่นอนอยู่แต่ถึงอย่างนั้นก้าวก็ยังไม่พูดอะไรออกมาอยู่ดีก็เต็นท์ของพวกเขามันกางง่ายอย่างที่เขาบอกจริงๆนี่
กินกินไปเถอะนะ เราใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีด้วยซ้ำ
นายเบะปากพึมพำว่าจะคอยดู คนตัวสูงไม่ได้พูดอะไรนอกจากนั้นเพียงแค่ส่งข้าวเหนียวห่อใหญ่ไปให้อีกคนใช้แบ่งทานกับอาหารตรงหน้า หลังจากที่ทั้งสองคนพากันทานทั้งจานหลักและขนมขบเคี้ยวกันไปหลายถุงแล้วก้าวก็หันไปพูดอะไรกับกล้องอีกไม่กี่ประโยคก่อนจะกดหยุดปุ่มบันทึกภาพ พวกเขาใช้เวลาเก็บกวาดขยะและเตากันสักพักก่อนที่นายจะเป็นฝ่ายนำขยะทั้งหมดไปทิ้งลงในถังที่ตั้งอยู่ไม่ไกล เมื่อคนตัวเล็กกลับมาอีกครั้งเขาก็พบว่ากล้องที่เคยวางอยู่ริมเสื่อนั้นย้ายไปอยู่อีกด้านหนึ่งของรถแล้วตัวก้าวเองก็ด้วยชายหนุ่มเดินวนไปรอบๆรถพร้อมกับที่แกะเชือกบนหลังคารถออกอย่างรวดเร็วโดยอาศัยแสงสว่างจากเสาไฟต้นเดิมตอนนั้นเองที่นายเพิ่งสังเกตเห็นว่าบนหลังคารถไม่ได้มีแค่แร็กเท่านั้นทว่ายังมีอะไรบางอย่างถูกติดตั้งอยู่บนนั้นด้วย มันแบนเรียบและพับไปเป็นทบ ดูจากสายตาแล้วหนาเกือบจะฟุตหนึ่งได้ คนตัวเล็กเพ่งมองไม่กี่วินาทีก็เริ่มดูออกว่ามันคือเต็นท์ที่ถูกพับเก็บเอาไว้บนหลังคารถแต่เพราะก่อนหน้านี้มันถูกห่อหุ้มเอาไว้ด้วยผ้าร่มผืนหนาเขาก็เลยไม่ทันได้สังเกต ก้าวเดินไปรอบๆเพียงไม่นานก็หยุดอยู่ที่ด้านหนึ่งของรถนายขยับตัวไปด้วยอย่างสนอกสนใจแขนยาวนั้นเอื้อมออกไปดึงบันไดที่ซ่อนอยู่ในเต็นท์บนหลังคารถออกมา ก่อนจะออกแรงดึงบันไดนั้นให้ลงมาแตะพื้นได้สำเร็จในเวลาไม่กี่วินาทีทันทีที่บันไดนั้นพลิกตัวไปตามแรงดึงของคนตัวสูง เต็นท์หลังกว้างขนาดราวๆสองคนนอนก็กางออกแทบจะในทันที นายมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าด้วยตาเป็นประกายจนอดจะร้องว้าวออกมาไม่ได้
เฮ้ย นี่เจ๋งสุดๆไปเลย
ก้าวหยุดยิ้มก่อนจะเดินออกไปอีกฝั่งของตัวรถขณะที่นายยังคงตื่นตาตื่นใจกับเต็นท์ไม่หยุด
ผมไม่เคยเห็นเต็นท์แบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ นี่ครั้งแรกนะเนี่ย
เห็นไหมล่ะ ผมบอกแล้วว่าแป๊บเดียว
พูดไปก็กวักมือเรียกอีกคนเข้ามาด้วย นายก้าวยาวๆไปหาคนตัวสูงก่อนที่อีกฝ่ายจะยื่นหมอนและผ้าห่มผืนบางมาให้
อ่ะ คุณเอาขึ้นไปจัดที่นอนที่ข้างบนนะ เดี๋ยวผมเอาที่เหลือตามขึ้นไป
นายพยักหน้าหงึกงักก่อนจะหอบชุดเครื่องนอนขนาดพกพาไต่ขึ้นบันไดไปบนเต็นท์ที่ถูกติดตั้งอยู่บนหลังคารถด้วยความกระตือรือร้นขาเล็กก้าวไปตามขั้นบันไดด้วยความระแวงว่ามันจะถล่มลงมาตอนที่เขากำลังปีนอยู่หรือเปล่าแต่นายก็พบว่าเต็นท์นี่แข็งแรงกว่าที่เขาคิดเอาไว้มาก นายใช้เวลาเพียงไม่นานก็จัดการที่นอนให้เข้าที่เข้าทางได้สำเร็จ ก้าวโผล่มาอีกครั้ง พร้อมกับผ้าห่มผืนบางอีกผืน เขาโยนมันเข้ามาในเต็นท์พร้อมกับเอ่ยปาก
ผมจะนั่งทำงานอยู่ข้างล่างสักพัก เดี๋ยวตามขึ้นไปนะ
คนตัวสูงไม่รอให้นายตอบอะไร ก็ผลุบหายไปอีกรอบ และในตอนที่นายกำลังหามุมเอนหลังให้ตัวเองได้แล้วนั้น ก้าวก็ชะโงกหน้าเข้ามาพร้อมกับตะเกียงไฟฉายและหนังสือเล่มหนาในมือ
เพิ่งจะสองทุ่มเอง คุณก็เอาไปอ่านแก้เบื่อก็แล้วกัน
เอออืมอืมขอบคุณนะ
นายรับหนังสือเล่มใหญ่นั้นมาถือ ก่อนจะส่งยิ้มกลับไปให้ ก้าวพยักหน้าและหายไปจากสายตาของคนตัวเล็กอีกครั้ง ก้าวมองหนังสือนิยายชื่อดังและตะเกียงไฟฉายในมือด้วยความรู้สึกมากมาย ไม่นานก็ทอดสายตาไปยังผืนฟ้าสีเข้มที่ดูแตกต่างจากทุกครั้ง หูยังแว่วได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นที่นั่งสังสรรค์อยู่ไกลๆ เขาเคยมองท้องฟ้าแบบนี้ แต่มองมันผ่านกระจกใสที่คอนโด หรือไม่ก็ระเบียงห้องเล็กแคบ แน่นอนว่าในตอนนั้นข้างตัวเขายังมีแจ็คอยู่ นายจำได้ดีว่าตอนนั้นเขามีความสุขมากแค่ไหน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้ว เขากำลังยืนอยู่ตรงสะพานคอนกรีตนั้น และตั้งใจจบชีวิตตัวเองลงด้วยความรู้สึกว่างเปล่า มันเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่นายรู้สึกว่าโหดร้ายและหนักหน่วงที่สุดในชีวิตของเขาเลย และในตอนนี้เขาก็กำลังนั่งอยู่ที่นี่ ในเต็นท์ที่มีกลิ่นพลาสติกลอยอยู่บางๆริมเขื่อน กับผู้ชายแปลกหน้าอีกคนที่ใจดีพอจะให้เขาเดินทางไปด้วยสักพัก ห้องนอนกว้างขวางและเตียงนุ่มฟูเหลือเพียงแค่ผ้าห่มผืนบาง เสื้อผ้าบนตัวก็กลายเป็นเพียงแค่เสื้อผ้าตลาดนัดราคาไม่แพงเท่านั้น ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วจนน่าใจหาย แน่นอนว่าทุกอย่างตอนนี้ทำให้เขารู้สึกลำบากเอามากๆ แต่ถึงอย่างนั้นนายกลับคิดว่ามันเป็นความลำบากที่เขาเต็มใจที่จะแลก เมื่อเทียบกับการต้องกลับไปเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่โหดร้าย เขารู้ดีว่านี่ฟังดูขี้ขลาดเหลือเกิน แต่เขาต้องการแค่สองอาทิตย์นี้เท่านั้น ระหว่างที่เกาะติดอยู่กับก้าว เขาอยากจะเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่เคยมีเรื่องทุกข์ใจจนอยากจะตายมาก่อน ทำเป็นว่าเรื่องราวก่อนหน้านี้ เป็นเพียงภาพลวงตา ขอแค่ระหว่างที่อยู่ที่นี่เท่านั้นพอ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ และดาวน์โหลดเต็มๆฮะแบบ สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยครับ สามสิบเจ็ด ตอนได้ที่ เมป ครับไม่ตัดฉาก NC ด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ Rainbow ปลายสายรุ้งครับ